เอ๊ะ ขยะมาจากไหนเนี่ย นี่เธอ
ทำไมเธอถึงทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้ ทำไมเธอไม่เก็บขยะที่เป็นที่ มันทำให้ห้องเรียนสกปรกรู้ไหม เธอ ทำไมเธอทิ้งขยะแบบนี้ ถังขยะก็มีทำไมเธอไม่ยอมทิ้ง ทำไมเธอไม่ยอมทิ้ง
โรงเรียนของเรามีการจัดการขยะอย่างถูกวิธี โดยใช้หลัก 3R
อ๋อ Reuse Reduce Recycle
ใช่แล้ว แล้วรู้ความหมายของมันไหมล่ะ
Reuse คือการนำสิ่งของมาใช้ใหม่ เช่น การนำกระดาษหน้าเดียวมาใช้ใหม่
Reduce เป็นการลดการใช้สิ่งของ โดยโรงเรียนให้นักเรียนและครูนำแก้วน้ำมาเอง เพื่อลดการใช้แก้วพลาสติก และนำปิ่นโตมาใส่อาหาร เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก
Recycle คือการแปรรูปสิ่งที่ไม่ใช้มาใช้ใหม่ได้ โรงเรียนของเรามีโครงการปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ที่นำเศษอาหารมาทำเป็นปุ๋ยหมัก
นี่เธอก็รู้นี่นาแล้วทำไมไม่ไปทำตามที่เรียนกันมาล่ะ
ขอโทษทีมันลืมตัวไปน่ะ
แล้วเธอรู้จักการทำปุ๋ยหมักของโรงเรียนเราไหม
ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ
นั้นเราไปรู้จักการทำปุ๋ยหมักของโรงเรียนเรากันเถอะไป
เย้
โรงงานการทำปุ๋ยหมักอย่างง่ายโดยใช้เศษอาหารและใบไม้แห้ง มีการทำสองแบบ คือทำกองปุ๋ยกับพื้นดิน โดยศึกษาจากการทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกอง วิธีวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่ง และการทำปุ๋ยหมักในถังพลาสติกที่ตัดก้นถังแล้วฝังดิน โดยศึกษาจากสำนักงานสิ่งแวดล้อม ขั้นตอนการทำเริ่มจากนำเศษใบไม้หรือใบไม้รองก้นหลุม แล้วใส่เศษอาหาร1ส่วน ตามด้วยใบไม้แห้ง2ส่วน โดยปริมาตร และใช้ไม้เกลี่ยให้เข้ากัน ปิดฝาใช้ไม้คลุกเคล้าขยะทุกสัปดาห์เพื่อเพิ่มอากาศ ถ้าแห้งไปให้รดน้ำเพิ่มความชุ่มชื้น ใช้เวลาในการหมัก 2-3 เดือน ลักษณะของปุ๋ยหมักเมื่อที่สามารถนำมาใช้ได้แล้ว จะมีสีน้ำตาล เข้มจนถึงดำ อ่อนนุ่ม ยุ่ย ขาดออกจากกันได้ง่าย ไม่มีกลิ่นเหม็น อุณหภูมิปกติ เธอรู้ไหมว่าโรงเรียนของเรามีการจัด ขยะแบบอื่นๆอีกนะ เช่น ในโรงเรียนมีการจัดการอาคารสถานที่ให้ดูสะอาดเรียบร้อย คุณครูมีการประชุม PLC แก้ปัญหาขยะและบูรณาการในแต่ละวิชา เช่น วิชาการงาน วิชาศิลปะ วิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะ โดยปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนและมีการจำหน่ายขยะ อีกทั้งยังมีการให้ใช้แก้วและถาดอาหารเพื่อลดปริมาณขยะ และยังมีการอบรมร่วมกับชุมชนในการจัดการขยะอย่างถูกวิธี
โอ้โห โรงเรียนของเรายังมีการจัดการขยะอย่างถูกวิธีอีกด้วยนะ
ใช่แล้วอย่าลืมไปใช้วิธีการจัดการขยะอย่างถูกวิธีทั้งที่บ้านและโรงเรียนด้วยนะ
โรงเรียนของเรายังมีโครงการมัคคุเทศก์น้อยที่ให้ความรู้เรื่องการจัดการขยะอย่างถูกวิธีกับชุมชนอีกด้วยนะ
งั้นเราไปจัดการขยะกันเถอะ ขยะไม่ใช่ปัญหา แต่ขยะจะมีคุณค่า เพียงแค่เราร่วมกันจัดการขยะอย่างถูกวิธีนะคะ